ก่อนดูวิดีโอกรุณากดติดตามช่องของฉันขอบคุณมากค่ะครับ อากาศยามเช้าชื้นเย็น กลิ่นดินเปียกหลังฝนลอยเข้าจมูก เสียงนกร้องขาดห้วง ลมหายใจของฉันสะดุด เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่ริมคันดิน เท้าเปล่าจมลงในโคลนลื่น เสียงน้ำไหลเชี่ยวดังขึ้นเรื่อยๆ พื้นดินสั่นไหวใต้ฝ่าเท้า ทันใดนั้น ร่างเล็กเสียหลัก เสียงร้องแหลมฉีกอากาศ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก กระแสน้ำดูดร่างเด็กลงไป มือเล็กคว้าอากาศอย่างสิ้นหวัง กลิ่นโคลนนกละคลุ้ง น้ำกระเด็นเข้าตาแสบจนลืมไม่ขึ้น เสียงคำรามต่ำลึกดังจากด้านหลัง พื้นดินสั่นเหมือนฟ้าร้องใกล้ตัว เงาดำมือหมาบดบังแสง ลมหายใจร้อนพุ่งผ่านแก้ม งวงยาวเหยียดลงอย่างรวดเร็ว น้ำแตกกระจายกระแทกหน้า ดวงตาช้างจ้องเขม็ง แววตานั้นนิ่งและแน่วแน่ งวงสัมผัสร่างเด็กอย่างระมัดระวัง หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เสียงน้ำยังคำรามไม่หยุด แรงดึงจากกระแสยังรุนแรง ร่างมหึมาขยับเข้าใกล้ขอบน้ำ กลิ่นเหงื่อสัตว์ป่าผสมกลิ่นดิน งวงยกสูงขึ้นช้าๆ ร่างเด็กเปียกโชกสั่นเทา เสียงคนรอบข้างอื้ออึง หูฉันอื้อเหมือนโลกหมุน ช้างก้าวอีกก้าว ดินใต้เท้าแตกดังกรอบ น้ำกระแทกขาช้างอย่างดุร้าย ดวงตาเด็กเบิกกว้างเต็มไปด้วยความกลัว มือเล็กกำงวงแน่น ลมหายใจของฉันขาดเป็นช่วง ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะ ก่อนที่ช้างจะยกงวงขึ้นอีกครั้ง งวงที่สั่นไหวเล็กน้อยยังคงยกสูง หยดน้ำไหลจากปลายงวงตกกระทบดิน เด็กชายหายใจถี่ เสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอ ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังจนกลบเสียงน้ำ ช้างขยับศีรษะช้าๆ ดวงตาใหญ่สะท้อนแสงอ่อนของเช้า รอยแผลเก่าบนผิวหนา บอกเล่าเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ เท้าหน้ากดลงบนดินอย่างมั่นคง แรงสั่นสะเทือนแล่นผ่านขา น้ำเชี่ยวพยายามดึงทุกอย่างกลับไป เสียงกระแทกดังไม่หยุด งวงโอบร่างเด็กแน่นขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงอ่อนโยน ผิวหนังเด็กเย็นเฉียบ นิ้วเล็กเกร็งจากความกลัว ฉันได้กลิ่นคาวดินแรงขึ้น ลมหายใจติดขัดอีกครั้ง ช้างหันศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง เสียงลมหายใจของมันหนักและลึก ดังสม่ำเสมอ ก้าวถัดไปช้าลง แต่หนักแน่นยิ่งกว่าเดิม พื้นดินเริ่มทรุด เสียงแตกดังใต้ฝ่าเท้า คนรอบข้างร้องด้วยความตื่นตระหนก เสียงนั้นไกลออกไปเรื่อยๆ สายตาฉันจับจ้องงวงที่อุ้มเด็ก ทุกวินาทีเหมือนยาวนาน ช้างหยุดนิ่งอีกครั้ง น้ำกระเซ็นใส่ลำตัวมหึมา แรงน้ำซัดด้านข้าง ร่างช้างโคลงเล็กน้อย หัวใจฉันแทบหลุดออกมา ลมหายใจหายไปชั่วขณะ งวงยกสูงขึ้นอีก เด็กชายลอยสูงกว่าระดับน้ำ ดวงตาเด็กมองขึ้นฟ้า น้ำตาผสมหยดน้ำฝน เสียงคำรามต่ำดังออกมาอีกครั้ง ไม่ใช่ความโกรธ เป็นเสียงที่สั่นสะเทือนความรู้สึก เหมือนคำเตือนต่อธรรมชาติ ช้างขยับขาหลัง ถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า ดินทรุดตัวเพิ่ม โคลนกระเด็นเปื้อนทั่ว ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในหน้าอก เหมือนโลกกำลังหายใจแรง งวงเริ่มเคลื่อนออกจากน้ำ ช้าและมั่นคง เด็กชายไอแรง น้ำพุ่งออกจากปาก เสียงนั้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ความหวังเริ่มสั่นไหว ช้างเงยหน้าสูง ลำตัวเปียกโชกทั้งตัว แสงอาทิตย์ส่องผ่านหมอกบาง เงาร่างยักย้ายทาบลงบนพื้น งวงค่อยๆเหยียดไปด้านหน้า ไปยังพื้นที่สูงกว่า ฉันเห็นมือคนหนึ่งเอื้อมออกมา มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ เสียงลมหายใจหอบดังใกล้ เหงื่อไหลเข้าตาแสบ งวงหยุดห่างจากมือมนุษย์เพียงนิดเดียว ช่วงเวลานั้นเหมือนหยุดนิ่ง เสียงน้ำยังคำรามอยู่ด้านหลัง เตือนว่าทุกอย่างยังไม่จบ ช้างก้าวอีกก้าว แรงสั่นสะเทือนทำให้ฉันทรุด งวงยื่นต่อไป เด็กชายถูกพยุงอย่างมั่นคง มือมนุษย์จับร่างเล็กไว้ แรงสั่นของเด็กยังไม่หยุด เสียงสะอื้นดังขึ้นรอบตัว ความตึงเครียดเริ่มแตกออก แต่ช้างยังไม่ปล่อยงวง ดวงตายังคงจับจ้อง เหมือนกำลังตรวจสอบ เหมือนต้องการความแน่ใจ น้ำเชี่ยวยังคงกัดเซาะขอบดิน เสียงดังใกล้ขึ้นอีก ช้างหันศีรษะกลับไปมองน้ำ ลมหายใจหนักขึ้น งวงยังค้ำร่างเด็ก ไม่ยอมถอนออก ฉันสัมผัสได้ถึงความลังเล ผ่านท่าทางที่นิ่งงัน พื้นดินใต้เท้าช้างสั่นอีกครั้ง รอยแตกขยายกว้าง เสียงคนตะโกนเตือนดังขึ้น แต่เสียงนั้นสั่นเครือ ช้างก้มศีรษะลงเล็กน้อย งวงแนบแน่นขึ้น เด็กชายหลับตา ตัวสั่นจากความหนาว ลมหายใจของช้างพ่นออกมาแรง ฝุ่นและไออุ่นกระทบหน้า ช่วงเวลานั้น ทุกสายตาจับจ้องการตัดสินใจเดียว งวงค่อยๆคลายแรง ทีละน้อย มือมนุษย์รับน้ำหนักทั้งหมด เสียงหายใจโล่งดังพร้อมกัน แต่ช้างยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับไปไหน ดวงตาใหญ่ยังจ้องเด็ก เหมือนเฝ้าดู เสียงน้ำปะทะดังขึ้นอีกระลอก แรงกว่าทุกครั้ง พื้นดินทรุดฮวบ โคลนไหลลงอย่างรวดเร็ว ช้างสะดุ้งเล็กน้อย น้ำหนักตัวเอน เสียงร้องดังขึ้นอีก ความตื่นตระหนกกลับมา ช้างยกเท้าหน้าขึ้น ก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ดินแตกตามรอยเท้า เสียงดังสะท้อนในอก งวงหดกลับช้าๆ แต่สายตายังไม่ละ ลมหายใจของฉันสั่น เหงื่อเย็นไหลลงหลัง น้ำเชี่ยวยังไม่ยอมแพ้ เสียงคำรามของมันดังไม่หยุด ช้างถอยออกจากขอบน้ำ ทีละก้าว ร่างมหึมาสั่นจากแรงดิน แต่ยังทรงตัวได้ เสียงลมหายใจของมันเริ่มช้าลง หนักแต่มั่นคง เด็กชายถูกอุ้มแน่นในอ้อมแขนมนุษย์ เสียงสะอื้นยังดังเบาๆ ฉันมองเห็นแผ่นหลังช้าง เปียกและเต็มไปด้วยโคลน รอยแผลเก่าและใหม่ปะปนกัน เหมือนแผนที่ของการเอาชีวิตรอด ช้างหยุดยืน หันศีรษะกลับมามองอีกครั้ง ดวงตานั้นสะท้อนแสง เงียบและลึกจนใจหวิว เสียงน้ำยังคงดังอยู่ด้านหลัง เตือนว่าความอันตรายยังไม่จาง ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นดินและน้ำผสมกัน ช้างยืนอยู่อย่างนั้น ราวกับกำลังฟังเสียงบางอย่าง เสียงหัวใจของฉันยังเต้นแรง ความรู้สึกอึดอัดยังไม่คลาย ทุกคนเงียบงัน รอคอยสิ่งที่ยังไม่เกิด งวงขยับเล็กน้อย พื้นดินยังสั่นเบาๆ แสงอาทิตย์ส่องแรงขึ้น แต่ความหนาวยังเกาะผิว ช้างยังไม่หันหลังจากไป ราวกับเรื่องราวยังไม่สิ้นสุด ลมหายใจของช้างดังชัดขึ้น ไออุ่นพ่นออกมาพร้อมแรงสั่นของอกกว้าง งวงเหยียดลงแตะพื้น ปลายงวงสัมผัสดินอย่างแผ่วเบา เหมือนกำลังฟัง เหมือนกำลังอ่านการเคลื่อนไหวใต้โลก เสียงแตกดังลึกจากใต้ดิน สั่นสะเทือนจนฝ่าเท้าชา ผู้คนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ความกลัวไหลผ่านสายตาทุกคู่ เด็กชายแนบหน้าเข้ากับอกผู้ใหญ่ เสียงสะอื้นเริ่มเบาลง แต่ร่างกายยังสั่น เหมือนความกลัวยังฝังลึก ช้างยกหัวขึ้นช้าๆ หูใหญ่กางออก ลมพัดผ่านใบหู เสียงหวีดเบาแต่เย็นเยือก น้ำในลำธารเริ่มหมุนแรงขึ้น กระแสเปลี่ยนทิศ ฉันรู้สึกถึงแรงดันในอากาศ เหมือนก่อนพายุจะมา ช้างขยับเท้าหลัง โคลนดูดติดจนเกิดเสียงดูดดัง พื้นดินโยบอีกครั้ง ทุกคนกลั้นหายใจ งวงยกสูงขึ้นกว่าก่อน ปลายงวงชี้ไปทางน้ำ ดวงตาช้างจ้องนิ่ง แววตานั้นตึงเครียด เสียงคำรามต่ำหลุดออกมา ไม่ดังแต่หนักแน่น เสียงนั้นทำให้ขนลุก เหมือนสัญญาณเตือนครั้งสุดท้าย น้ำเริ่มเอ่อสูง คลื่นกระแทกขอบดินแรงขึ้น โคลนไหลลงอย่างไม่หยุด กลิ่นดินสดใหม่แรงจนเวียนหัว ช้างก้าวเข้ามาด้านหน้าอีกครั้ง ทั้งที่อันตรายยังคงอยู่ ผู้คนร้องเตือน เสียงนั้นสั่นและแตก แต่ช้างไม่หยุด ก้าวของมันมั่นคง งวงเหยียดออกไปเหนือกระแสน้ำ เหมือนกำลังวัดระยะ เสียงน้ำปะทะงวงดัง แรงจนงวงสั่น ช้างหดงวงกลับเล็กน้อย แล้วเหยียดออกอีกครั้ง แรงน้ำซัดใส่ลำตัว น้ำกระเด็นขึ้นสูง ฉันรู้สึกถึงละอองน้ำเย็นเฉียบ กระแทกหน้าและคอ ช้างยืนต้านกระแส กล้ามเนื้อทั้งตัวเกร็ง ลมหายใจของมันแรงขึ้น อกขยายและหดอย่างชัดเจน งวงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว กวาดโคลนและกิ่งไม้ที่ขวางทาง เสียงแตกหักดัง ไม้ถูกแรงงวงหักกระเด็น น้ำเริ่มเปลี่ยนทิศ ไหลอ้อมร่างมือหมา แรงดันลดลงเล็กน้อย แต่ยังคงน่ากลัว ช้างยกเท้าหน้าขึ้น กดลงบนดินด้านข้าง เหมือนสร้างกำแพงชั่วคราว ต้านแรงน้ำ โคลนกระจาย แต่กระแสชะลอลง ผู้คนมองภาพนั้นด้วยความไม่เชื่อ หัวใจฉันเต้นรัว งวงขยับอย่างไม่หยุด ปรับตำแหน่งดินและหิน น้ำยังคงไหล แต่ไม่พุ่งรุนแรงเหมือนก่อน เสียงคำรามต่ำดังอีกครั้ง สั้นและหนัก เหมือนคำสั่ง เหมือนการยืนยัน ช้างหันศีรษะมาทางเด็กชาย สายตานั้นอ่อนลง เด็กชายเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงและบวม สายตาทั้งสองสบกัน ช่วงเวลานั้นเงียบงัน เสียงน้ำเหมือนห่างออกไป โลกแคบลงเหลือเพียงภาพเดียว ช้างขยับเข้ามาใกล้ แต่ยังรักษาระยะ งวงเหยียดออกช้าๆ ปลายงวงสัมผัสอากาศ เด็กชายหดตัวเล็กน้อย ลมหายใจติดขัด งวงหยุดก่อนจะถึงตัว สั่นไหวเบาๆ เหมือนลังเล เหมือนระมัดระวัง แล้วงวงก็ลดต่ำลง แตะพื้นใกล้เท้าเด็ก ไม่สัมผัสร่าง แต่ใกล้พอให้รู้สึก ลมหายใจของเด็กเริ่มช้าลง เสียงสะอื้นแผ่ว ช้างยืนอยู่อย่างนั้น ไม่ขยับ น้ำยังไหล แต่ความรุนแรงลดลง ลมพัดผ่าน กลิ่นดินเริ่มจาง แสงอาทิตย์ส่องแรงขึ้น เงาของช้างทอดยาว พื้นดินยังเปียก แต่มั่นคงกว่าเดิม ช้างค่อยๆยกงวงขึ้น ชี้ไปทางพื้นที่สูง เหมือนบอกเส้นทาง เหมือนนำทาง ผู้ใหญ่กอดเด็กแน่นขึ้น ก้าวถอยตามทิศที่ช้างชี้ ช้างหันศีรษะกลับไปมองน้ำอีกครั้ง ดวงตายังระแวดระวัง เสียงแตกจากใต้ดินดังเบา แต่ไม่รุนแรง ช้างขยับเท้า เตรียมถอย งวงหดกลับ หูพับเล็กน้อย ลมหายใจของมันยังหนัก แต่จังหวะสม่ำเสมอ ผู้คนเริ่มเคลื่อนตัว แต่ยังไม่ละสายตา ช้างถอยหลังทีละก้าว ระวังทุกการวางเท้า โคลนดูดติด เสียงดังทุกครั้งที่ยกเท้า แต่ร่างมือหมายังคงทรงตัว ไม่ล้ม น้ำไหลผ่านพื้นที่เดิม แต่ไม่อาจเอาชนะ ช้างหยุดอีกครั้ง หันกลับมามอง ดวงตานั้นนิ่งและลึก เหมือนย้ำเตือนบางสิ่ง ลมพัดแรง เสียงใบไม้เสียดสีกัน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักและอึดอัด ช้างยืนอยู่อย่างนั้น ราวกับเฝ้ารอ เหมือนรู้ว่าอันตรายยังไม่หมด เหมือนเรื่องราวยังคงเดินต่อ ความเงียบกดทับอากาศ จนได้ยินเสียงเลือดไหลในหู ช้างยืนนิ่ง แต่กล้ามเนื้อยังตึง งวงแกว่งเบาๆ เหมือนจับสัญญาณที่ตามองไม่เห็น พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นอีกครั้ง เบากว่าเดิมแต่ยาวนาน ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นที่ไหลขึ้นตามกระดูก เหมือนบางอย่างกำลังเคลื่อนตัว เสียงน้ำเปลี่ยนจังหวะ ไม่ดังขึ้น แต่ลึกขึ้น ช้างเงยหน้าสูง หูขยับรับเสียง ลมหายใจของมันหยุดชั่วขณะ ก่อนจะพ่นออกมาแรง งวงยกขึ้นฉับไว ชี้ไปยังแนวป่าด้านซ้าย ผู้คนยังไม่ทันเข้าใจ พื้นดินด้านนั้นทรุดฮวบ เสียงแตกดังเหมือนฟ้าผ่า ดินทั้งแถบไหลลงสู่ลำธาร กระแสน้ำพุ่งแรงขึ้นอีก หมุนวนเหมือนสัตว์คลั่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกัน ความกลัวกลับมาอย่างรุนแรง ช้างขยับตัวเร็วผิดปกติ ร่างมหึมาพุ่งเข้าหาแนวดิน งวงเหวี่ยงไปด้านหน้า คว้าต้นไม้เล็กที่กำลังล้ม เสียงไม้แตกดังลั่น แต่ช้างไม่ปล่อย กล้ามเนื้อทั้งตัวเกร็ง เส้นเลือดปูดชัดใต้ผิวหนา น้ำซัดใส่ลำตัว แรงจนตัวช้างโคลง ฉันแทบหยุดหายใจ ภาพตรงหน้าเกินรับไหว ช้างใช้ลำตัวค้ำแนวดิน เหมือนกำแพงมีชีวิต โคลนไหลกระแทกขา แต่ช้างยังยืน งวงอีกข้างเหยียดออก กวาดคนที่ยืนใกล้เกินไป แรงสัมผัสนั้นหนัก แต่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ผู้คนล้มกลิ้ง แต่พ้นจากจุดอันตราย เด็กชายร้องให้เสียงดังอีกครั้ง เสียงนั้นบาดใจ ช้างหันหัวไปมอง แววตาเปลี่ยน ไม่ใช่ความตึงเครียด แต่เป็นความดุเด็ดขาด มันคำรามต่ำ เสียงสั่นลึกไปทั้งพื้นที่ พื้นดินเหมือนหยุดไหว น้ำชะงักเล็กน้อย ช้างก้าวไปข้างหน้าอีก ทั้งที่โคลนดูดรั้ง ทุกก้าวเหมือนฝืนธรรมชาติ ทุกก้าวแลกด้วยพลังทั้งหมด งวงยกสูง เหวี่ยงดินและหินลงในร่องน้ำ เสียงกระแทกดัง น้ำกระเด็นสูง กระแสเริ่มแตกออก ไหลแยกเป็นสองทาง แรงซัดลดลง แต่ยังไม่ปลอดภัย ช้างหอบหนัก อกกระเพื่อมแรง เหงื่อและน้ำไหลปนกัน หยดจากลำตัวไม่หยุด ฉันเห็นขาช้างสั่น สั่นจากความเหนื่อย แต่ดวงตายังนิ่ง ไม่ถอย เสียงเด็กไอแรง เหมือนปอดยังเจ็บ ผู้ใหญ่กอดเด็กแน่น มือสั่นไม่หยุด ช้างหันกลับมามองอีกครั้ง สายตานั้นเหมือนถาม เหมือนยืนยันว่าเด็กยังอยู่ ยังปลอดภัย งวงขยับช้าๆ ชี้ไปยังที่สูงอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจน หนักแน่น ผู้คนเริ่มขยับ แม้ขาจะอ่อนแรง เสียงโคลนดูดดังทุกก้าว แต่ไม่มีใครหยุด ช้างยังคงยืนค้ำแนว รับแรงน้ำแทนทุกคน ลมหายใจของมันเริ่มขาดช่วง เสียงดังเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ งวงที่จับต้นไม้เริ่มสั่น เปลือกไม้หลุดร่วง พื้นดินใต้เท้าหลังเริ่มทรุด ช้าแต่แน่นอน ฉันเห็นชัด อันตรายกำลังย้ายมาหามัน ช้างขยับเท้า พยายามหาจุดทรงตัว น้ำกระแทกแรงขึ้นอีก โคลนไหลสูงถึงเข่า ช้างคำรามอีกครั้ง เสียงนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น เหมือนท้าทายความตาย ผู้คนเกือบถึงพื้นที่ปลอดภัย แต่ยังไม่ทั้งหมด เด็กชายหันกลับมามอง ดวงตาเบิกกว้าง สายตาเล็กนั้นจ้องช้าง เต็มไปด้วยความกลัวและบางอย่างที่พูดไม่ออก งวงช้างขยับ เหมือนรับรู้สายตานั้น มันก้าวไปด้านหน้าอีก ทั้งที่ขาหลังจมลึก ดินแตกดังลั่น เสียงนั้นทำให้หัวใจหล่น ช้างเอนตัว เกือบเสียหลัก งวงปล่อยต้นไม้ เหวี่ยงลงสู่ดิน แรงกระแทกทำให้น้ำแตกกระจาย กระแสเบนออก ช้างใช้จังหวะนั้น ถ่ายน้ำหนัก ขาหน้ากดแน่น ขาหลังดึงขึ้นจากโคลน เสียงดูดดังยาว หน้าหวาดเสียว ร่างมหึมาพ้นจากจุดทรุด แต่ยังสั่น ช้างหอบแรง อกขยายสุด น้ำยังไหล แต่เริ่มลดระดับ พื้นดินหยุดทรุด เสียงแตกเงียบลง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หนักกว่าเดิม ช้างยืนนิ่ง เหมือนใช้แรงทั้งหมดไปแล้ว งวงตกลงข้างลำตัว ไม่ยก หูพับ ลมหายใจสั่น ผู้คนหยุดเดิน ไม่มีใครกล้าพูด เด็กชายยังจ้อง น้ำตาไหลไม่หยุด ช้างเงยหน้าช้าๆ สายตาสบกับเด็กอีกครั้ง แววตานั้นอ่อนลงอย่างชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความอ่อนล้า ลมพัดผ่านแรง กลิ่นดินและน้ำจางลง แสงแดดส่องตรง เงาของช้างทอดยาว มันยืนนิ่ง เหมือนยืนเฝ้า เหมือนยังไม่ยอมจากไป เหมือนยังรู้ว่าอันตรายอาจกลับมาได้ทุกเมื่อ ช้างยืนนิ่งท่ามกลางแสงแดดอ่อน ลมหายใจยังหนัก แต่สม่ำเสมอขึ้น น้ำในลำธารค่อยๆลดระดับ เสียงคำรามของกระแสแปรเปลี่ยนเป็นเสียงไหลเบา ความตึงเครียดที่กดทับทุกหัวใจ เริ่มคลายลงช้าๆ เด็กชายถูกอุ้มขึ้นสูง ร่างเล็กยังสั่น แต่ดวงตาไม่หวาดกลัวเหมือนก่อน เขามองช้างอีกครั้ง สายตาใสบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยความซาบซึ้งที่ยังไม่เข้าใจเป็นคำพูด ช้างก้มศีรษะลงเล็กน้อย งวงแตะพื้นอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่ท่าทางของสัตว์ป่า แต่เหมือนการกล่าวลาอย่างสุภาพ ลมหายใจอุ่นพัดผ่าน กลิ่นดินเปียกจางหายไป ผู้คนเริ่มกล้าเข้าใกล้ ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีความโกลาหล มีเพียงความเงียบที่อบอุ่น และน้ำตาที่ไหลด้วยความโล่งใจ เด็กชายยกมือเล็กๆขึ้น โบกช้าๆ มือที่ยังสั่น แต่เต็มไปด้วยความหมาย ช้างเงยหน้ามอง ดวงตาลึกนั้นอ่อนโยนอย่างไม่เคยเห็น งวงยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนตอบรับการโบกมือนั้น ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ฝังลึกในหัวใจของทุกคน ช้างหันหลังช้าๆ ก้าวเดินกลับสู่แนวป่า ทุกก้าวมั่นคง แม้ร่างกายจะอ่อนล้า เงาร่างมหึมาค่อยๆกลืนหายไปกับต้นไม้ ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าบนดินชื้น และความทรงจำที่ไม่มีวันเลือน เด็กชายซบหน้าลงกับไหล่ผู้ใหญ่ เสียงร้องให้เปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นเบา ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะยังมีชีวิต แสงแดดส่องผ่านกิ่งไม้ อุ่นขึ้นกว่าก่อน ลำธารไหลนิ่ง ราวกับไม่เคยโกรธเกรี้ยว วันนั้น ไม่มีใครพูดคำว่าวีรบุรุษ แต่ทุกคนรู้ดี พวกเขาได้เห็นปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากหัวใจ ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ภาษา เป็นเพียงการกระทำที่เปลี่ยนชีวิตหนึ่งชีวิตไปตลอดกาล เรื่องราวนี้ อาจจบลงตรงนี้ แต่ความรู้สึก จะอยู่กับคุณไปอีกนาน ถ้าคุณรู้สึกหัวใจอุ่นขึ้น ถ้าคุณเชื่อในความเมตตาที่ยังมีอยู่ในโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวจริง ที่ทั้งสะเทือนใจ และงดงามแบบนี้อีก การกดติดตามของคุณ อาจเป็นกำลังใจ ให้เรื่องราวดีๆ ถูกเล่าต่อไปไม่รู้จบ